นอนอยู่ซื่อๆก็ซักเนาะมนเนาะ นี่แหละโรคประจำเขา
บ่ได้เป็นหลายเดือนแล้วกลับมาเป็นอีกละ
ลมบาหมู โอ้ ให้ละเกิบ
โอ้ย
เกิบยัดปากไว้ โอ้ มันดีตุ่นดิ ได้ยินเสียงว่าแต่ไกลขึ้นมาบ่ได้เทอีมนหัว ต่ำมันนี่ ใหญ่เอ้ยใหญ่ หัวต่ำเก้าอี้ พอวิดลูกตึงตั้งเลย เดี๋ยวก็ซักอีก
บ่ไปบ่ไปอยู่นี่ก่อน มอนมอน มอนเฮ้ย มอน
เก่งบ่น่ะตีน
เก่ง
นวดนวด
มันแข็ง
จังสั่นแหละ
เออ
เป็นดู
คายแล้ว
ดูดู อยู่นอนอยู่ซื่อๆก็บ่สิซักก็ซักขึ้นมา อุทาหรณ์
เอาอีกแล้วนี่นี่
นี่เป็นคันเป็น
มอน
ดู
รอบสองนี่นี่นะรอบสองนี่ดิ
ต้องเอาเกิบ คันได้ซักซักนำเลย แต่ว่าฉีดยาแล้วแหละค่ะพี่น้องหักอันนี้
มอน
กันกัดลิ้น
มอนเอ้ย
ต้อง วางไปโคราชกลับมา ตาแดงสงสัยสิซักคือกันแหละโดยบ่ฮู้ เห็นบ่ครับป้า บัดนี้ก็กัดจนลิ้นอันนี้ นี่ ลิ้นเลือดออกเลยบัดนี้ก็ได้ โอ้ยเนาะ คันอยู่นำจังซี่ก็บ่เป็นหยังคือว่าหัวบ่ฟาดพื้น โอ้ยเนาะยายเอ้ยยายเอ้ย เห็นบ่ดึงบ่ออกเลยนะ
เดี๋ยวก็คายเอง
คันได้ซักนำขึ้นมาเลย โอ้ย
มอน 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 มอนเอ้ย มอนเอ้ย มอนกระพริบตาแล้วมอน มอน มอนมอน มอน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  มอนเอ้ย
สติบ่ขึ้นมาง่ายดอก คันเขาซักจังซี่นะ หูอื้อ แล้วก็ตาฝ้าฟางบางเทื่อย่างต่ำ ไปทั่วทีบทั่วแดนย่างต่ำย่างสิตกเฮือนต้องขังไว้ ขายหยังบ่ทัน
อีกจักหน่อยพุ่นเนี่ย มอน มอน มอนเอ้ย มอน มอน
เคยเห็นในคลิปหลายหลาย หลายเขตอยู่แบบนี้ เห็นบ่ลิ้น สิเป็นจั่งซี้แหละ หลังอาการสัก แล้วก็สิย่างหาตำนั่นตำนี้ คิดว่าแต่เจ้าของหลงบ้าน สิไปมีแต่กับไปกับไป จับไว้ จับไว้ก่อน จับไว้ก่อน แต่บ่กัดค่ะบ่กัด สิบ่กัดบ่เฮ็ด คนเลยสิบ่นี่ สิย่างไปทั่วทีป ต้องจับไว้ ย้านออกจากเรือนหลงไป
เท่าแล้วล่ะ
น่ะ แล้วก็สิไปจั่งซี้แหละ
ตามเติงเอื้อ
กะเวลาหลังจากที่มนต์ซักก็สิตาบอดหูหนวกไปชั่วขณะ ก็สิหากัดอันนี้ คิดว่าเป็นสิ่งกีดขวาง ก็สิหากัดแบบนี้แหละ นี่เขาก็สิกัด แต่คันคนดึงไว้นี่สิบ่เป็นหยังคันจับไว้ เขาสิกัดสิ่งกีดขวาง แบบว่าตาเขาบ่เห็นหุง โอ้ยเนาะหมุนเอ้ย บ่ได้ให้เบิ่งซ้ำเติมเด้อค่ะพี่น้องให้เบิ่งว่าเวลามนเขาเป็นแบบใดเป็นดุนำ ก็สิแล่นไปจั่งซี้แหละ สิแล่นแล้วก็สิตกใจ หากบ่กัดบ่หยังดอก ไปจั่งซั้นแหละ สิแล่นหลบไปหลบมาอยู่ ตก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 มนวิทย์ มาจับ อุ้ยตาลูกกู ก็สิแล่นหลบไปหลบมาจั่งซี้แหละหลังจากที่ บ่นี่ดอก แล่นหลบไปหลบมาจนกว่าสติสิคืนมา ต้องปิดไว้ บ่เฮ็ดบ่กัด อย่าสิตำก็ตำ
มอนมอนนะมอน มอนลูก มอน มอน
บ่ทันคืนมาค่ะสติคืนมาบางเทื่อหูบ่ได้ยิน
มอน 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 เลยแม่มอน มอน มอนลูกมอนมอนเด้อมอนมอน มอน มอน
เนี่ยบ่สน แล่นลบปีลบไปจังซี่ล่ะ แล่นจนกว่าสติสิคืนมา แล่นจังซี่ล่ะ
มอน มอนมอน
กระดิกหางยังเออกระดิกหางล่ะ
มอนมอน มอน มอน